ที่พบธีรธรรมนะคะ วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการของสนามมวยลุมพินีค่ะ วันนี้หญิงก็จะพาทุกคนมาที่สนามมวยนะคะ เรามารีวิวกันค่ะว่ารีวิวของมือใหม่ที่จะมาชมมวยกันอะต้องทำยังไงบ้างซื้อตั๋วแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ตามหญิงมาเลยค่ะ ค่ะพี่หน่อย
สวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้นายสนามของเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันนานพี่หน่อยสบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
ค่ะค่ะเอ่อตอนนี้กระแสของ ONE ลุมพินีมาแรงมากใช่ไหมคะ อยากจะให้พี่หน่อยพูดถึงสนามมวยลุมพินีเราค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้เอ่อมวยไทยเราเนี่ยมีกระแสที่แรงมากสังเกตได้จากทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ชาวไทยก็มีทุกภูมิภาคของเมืองไทย
ค่ะ
เหนือใต้ออกตก
ค่ะ
มาดูมวยที่ลุมพินี ชาวต่างชาติก็มีทั้งทางฝั่งยุโรปทางอเมริกา
ค่ะ
คนจีน คนฝรั่ง คนแขกมากันหมดเลยฮะ
ใช่ค่ะ ทั่วโลกก็ว่าได้ ถูกไหมคะค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งเราสังเกตได้จากเรตติ้ง
เรตติ้งทางทีวีด้วยค่ะ
ถูกต้องครับเรตติ้ง
การถ่ายทอดสด
ใช่ฮะ
ค่ะ
เรตติ้งทางทีวีดูนี้ตอนนี้ขึ้นไปถึง ห้าจุดหก
โอ้โห ไม่ธรรมดาค่ะ ถือเป็นอันดับหนึ่งเลย
สุดยอดมาก ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของรายการ
ค่ะ
มวยไทยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห แจ๋วเลยค่ะ
แจ๋วเลย
แจ๋ว แจ๋ว แจ๋วมากๆเลยค่ะ แล้วก็คือวันนี้หญิงขออนุญาตนะคะ ถือโอกาสมารีวิวมือใหม่ที่จะมาชมมวยนะคะ ทีนี้หญิงก็จะพาทุกคนไปดูวิธีการซื้อตั๋วนะคะ ว่าจะซื้อกันยังไง เดี๋ยวพี่หน่อยจะนำหรือว่าจะให้หญิงจัดการเองเลยคะ
อ่า พี่ว่าน้องหญิงเนี่ยเชี่ยวชาญลุมพินีมากกว่าพี่อยู่แล้ว
โอเคค่ะ งั้นตามหญิงมาเลยค่ะ
บัตรเข้าชมมีทั้งหมด สี่ ราคา คือ หนึ่ง Ringside ใกล้ชิดติดขอบเวที ราคาอยู่ที่ สามพัน บาท โซน B และโซน C ตรงนี้ค่ะ มีเบาะนิ่มๆให้นั่ง ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท สาม โซน B และโซน C ด้านบน ราคา สองพัน บาท และสุดท้ายค่ะ โซน A โซน E และโซน D ราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ สามารถมาซื้อบัตรที่ห้องจำหน่ายตั๋วด้านหน้าสนามได้เลยค่ะ สะดวกสุดๆเลย แต่ถ้าเกิดเป็นรายการใหญ่หรือศึกใหญ่ บัตรอาจจะหมดเร็ว แนะนำให้ซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ล่วงหน้าก็ดีนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแลมโบเร็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคน เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้ซ้อม
ก็เพิ่งเพิ่งแผลเพิ่งหายดีครับเพิ่งเข้าค่ายซ้อมครับ
ค่ะ อ๋อกำลังซ้อม แล้ววันนี้มาชมมวยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มาเชียร์เพชรดำแล้วก็เด่นดวงเล็กครับ
โอ้โห วันนี้เชียร์สองคนนะคะ
ใช่
ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
บรรยากาศในสนามคึกคักสนุกสนานมากมาย แสงสีเสียงตื่นเต้นเร้าใจคล้ายกับมาดูคอนเสิร์ตเลยค่ะทุกคน ในทุกๆการแข่งขันจะมีดารา นักแสดง หรือเหล่านักชกซุปตาของ ONE Championship มาชมแทบทุกแมตช์เลยค่ะทุกคน
มาชมมวยด้วย
ครับผม วันนี้ก็มาเชียร์ฟ้าสถานครับน้องในค่ายครับผม
ค่ะ อ๋อเหรอคะเชียร์ใครนะคะ
ครับผม ฟ้าสถานครับ
โอเคคู่ไหนคะ
ครับ ประมาณคู่สามครับคู่สามคู่สี่
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้ชมก็มีทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ มีทั้งคนไทยและมีต่างชาติ ตอนนี้ต่างชาติเยอะมากค่ะ สำหรับ production ระบบแสงสีเสียงนี้ สนุกสนานอลังการ ทำให้การชมเนี่ยได้อรรถรสสุดๆเลยค่ะทุกคน ผู้ชมเชียร์กันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเร้าใจ เสียงเชียร์ดังกระหึ่มกึกก้องทั่วสนามเลยร้านอาหารและเครื่องดื่ม มีบริการด้านหน้าและด้านข้างสนาม มีหลายร้านให้เลือกชมเลือกทานได้เลยนะคะ ด้านในสนามก็มีเครื่องดื่มจำหน่ายอีกด้วยนะคะ การเดินทาง